ช่วงทุ่มหนึ่งเนี่ย ช่วงทุ่มหนึ่งจนถึงสามทุ่มเนี่ยเป็นช่วงกล้ามเนื้อหัวใจนั่นก็คือเป็นการช่วงที่เรามาทำสมาธิสวดมนต์
อืม
เห็นไหม คราวนี้สามทุ่มถึงห้าทุ่มเป็นช่วงพลังงานรวมหมายความว่าร่างตอนนี้แหละ ที่เขาเขียนว่าเซลล์ เอ ที พี เม็ดเลือดพลาสมาช่วงนี้เป็นช่วงที่ร่างกายเก็บ เก็บพลังงานพวกนี้ไว้นะ ถ้าเมื่อไหร่พวกคุณน่ะนอนน่ะเลยห้าทุ่มไปห้าทุ่มเป๊ะจบชีวิต ร่างกายเขาจะไปดึงพลังงานสำรองของอีกหนึ่งวันมาใช้เลยนะ นั่นหมายว่าส่งผลให้พวกคุณจะมีอาการง่วงตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมง สังเกตตัวเองบ้างไหมคนที่นอนหลังห้าทุ่มเนี่ย จะมีอาการ
แสดงว่าเอ่อนอนดึกสุดได้ถ้าอยากจะดึกก็คือดึกถึงห้าทุ่มไม่เกิน
สี่ทุ่มครับ
สี่ทุ่ม
ไม่เกินสี่ทุ่มไม่เกินสี่ทุ่มสี่สี่ทุ่มครึ่งนี้ก็ถือว่าเราดึงพลังงานของเรามาใช้พอสมควร คราวนี้ผมไม่พูดแล้วนะหลังจากห้าทุ่มไปจนถึงตีสาม ผมคิดว่าคนทุกคนก็คงไม่ผมว่าทุกคนในนี้ไม่มีใครเข้าถึงฌานสี่ได้ ถ้าใครนอนสี่ทุ่มแล้วตื่นตีสองได้อัตโนมัติแสดงว่าคนนั้นเข้าสู่ถึงขั้นฌานสี่ได้อัตโนมัติ
ตื่น ต้อง
แต่แต่ตาไม่ตื่น
ตีสอง
อืม
คือนอนไม่หลับ พระปฏิบัตินอนน้อยมาก
ไม่ได้ ใช่เพราะปฏิบัติก็จะนอนสี่ทุ่มไม่ก็ห้าทุ่มแต่นั่นคือท่านเจริญสติอยู่ตลอดเวลา ตื่นตีสองปุ๊บท่านจะมีกำลัง ท่านจะเดิน แต่ท่านก็จะมีมีจังหวะงีบ ท่านก็จะมีจังหวะงีบก็จะงีบ อืมนั่นแหละถ้าถ้าปฏิบัติก็จะเป็นอย่างนี้ พอช่วงเวลาช่วงสามทุ่มเนี่ยจนถึงตีตีสามเนี่ย ปัญหาจะไปตกที่ถุงน้ำดีกับตับมันก็จะมีปัญหาเรื่องการย่อย ถ้าใครตื่นช่วงนี้แล้วเข้าห้องน้ำเนี่ยผมแนะนำให้ไปเข้าห้องน้ำช่วงตีสาม ก็อั้นไว้หน่อย ต้องอั้น ถ้าถ้าลุกตั้งแต่ถ้าถ้าลุกตั้งแต่ตอน
ตีสองเป๊ะเลย
นั่นแหละตีสองเป๊ะ
ตีสองไม่
นั่นแหละก็เลยมีปัญหาไขมันไปพอกตับที่เยอะเนี่ยอืมแล้วก็ไม่ย่อยอันนี้คือนาฬิกาชีวิต อันนี้คือนาฬิกาชีวิต คนก็จะมีถามผมว่านอนไม่หลับ นอนไม่หลับเพราะคุณไม่ต่อลมหายใจ เพราะออกซิเจนในตัวเรามันน้อย เออแล้วกินน้ำน้อย ดื่มน้ำน้อยการดื่มน้ำเนี่ย สังเกตดูเวลาผมอมน้ำเนี่ยผมอมไว้สักสองวิแล้วผมค่อยกลืน สองวิแล้วก็ค่อยกลืนผมจะไม่กลืนทีเดียวรวดเดียว ทำไมเราอมแล้วก็ค่อยกลืนเพราะว่าหนึ่งการอมเข้าไปแล้วก็กลืนมันจะไปเปลี่ยนโมเลกุลที่มันอยู่ในน้ำให้มันละเอียดขึ้น แล้วร่างกายเราจะดูดซึมพวกน้ำพวกนี้เข้าสู่ร่างกายเราได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเรากินน้ำเอื้อกผ่านเข้าไปเลยปุ๊บมันจะกลายเป็นท่อตรงวิ่งสู่กระเพาะปัสสาวะ แล้วเราก็จะเข้าไปฉี่บ่อย แต่ถ้าอมน้ำไว้แล้วค่อยๆกลืนลงไปแล้วเนี่ย มันจะทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆเลยแหละเราถึงจะปวดฉี่แต่เวลาเราไปฉี่เนี่ยด้วยอาการกินน้ำเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น ไม่หงุดหงิด เออ แล้วสังเกตดูว่าเวลาเราขับรถหรือเราเดินทางหรือเราทำงานช่วงฉี่ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นจะเริ่มฉี่เยอะ ถ้าใครอั้นฉี่ช่วงนี้จะเกิดกองลมขึ้นที่ท้องน้อยแล้วจะทำให้มีหลังห้าโมงเย็นไปปุ๊บจะเป็นก้อนลมตรงท้องน้อยแล้วเวลาเราไปฉี่จะไม่ค่อยออก แล้วทำไมมันปวดว่าจะไปฉี่ทำไมไม่ออก เพราะว่าช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงเราดันอั้นฉี่ไว้ มาก แต่ถ้ามันขับไม่ได้ล่ะขับไม่หมดล่ะมันก็จะเป็นพิษกลับเข้าสู่ผนังมดลูกร่างกายจะดูดซึมกลับเข้าไป เห็นไหม นะ อ่ะอันนี้ เบอร์หกเบอร์สี่ เนี่ยเบอร์หกเบอร์สี่เนี่ยนี่คือแขนขวาแต่มันอยู่ด้านซ้าย ถูกไหมอ่าอย่างเช่นอย่างที่แปะเนี้ย ถ้าเราเห็นรอยรอยข้างข้างข้างจมูกพี่เขาเนี่ยจนมาถึง จนถึงมุมปากพี่แตะเนี่ย เนี่ยข้างเนี้ยของเขาเนี่ยมันจะยาวกว่าข้างขวาเห็นดู เห็นไหมเนี่ย รอยย่นระหว่างตั้งแต่เนี้ยเออฝั่งซ้ายของพี่เขาจะเยอะกว่าข้างขวา เนี่ยแสดงว่าเขาติดสะบักด้านขวาเยอะ เพราะด้านซ้ายของเขาชัดและยาว เนอะยัง ในรูปนี่คือฝั่งซ้ายถ้าเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าโดนดูซีกซ้ายของผู้หญิงเนี่ยมันจะเป็นฝั่งซีกขวาของร่างกายผู้หญิง ถ้าเราเห็นด้านหน้าซีกขวาฝั่งนี้แสดงว่าฝั่งซีกซ้ายเขามีปัญหา มีปัญหาไม่เท่ากัน ใช่แต่ถ้าของผู้ชายเนี่ยตรงไหนตรงนั้น ได้หมด นะ เสร็จปุ๊บ ปีกจมูก ของผู้หญิง คือเต้านม นะ
เบอร์แปด
เบอร์แปดกับเบอร์แปดเนี่ย คือเต้านม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากรู้ว่าคนถ้าเราเห็นใครก็ตามเนี่ยมีจุดดำๆเป็นสิวอยู่บ่อยๆแถวปีกจมูกพวกนี้ เป็นจุดดำๆเป็นเหมือนกากที่แบบไม่หายสักทีพวกนี้ฝังอยู่ตลอดเวลาแล้วมีโอกาสที่จะขยายตัวอยู่เรื่อยๆคนนั้นก็ระระวังว่าจะมีเป็นมะเร็งเต้านม ใช่ไหม อย่างพี่พี่อะไรนะ
สุค่ะ
อ่าพี่สุใช่ไหมพี่สุว่ามีเป็นมะเร็งเต้านมใช่ไหมฝั่งไหนนะ ฝั่งขวาใช่ไหมอ่าอันนี้เราดูดูจมูกพี่เขาว่าฝั่ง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 ด้านซ้ายของพี่เขาอ่ะมันมีจุดมีอะไรที่มีรอยด่างไหม
มี
เออ นั่นแหละ
มี
เออ
มี
อืม ไม่หายสักที อ๋อ สิบสองสิบสามเนี่ยสิบสองสิบสามเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งของหัวเข่า
สองสาม
เป็นตำแหน่งของหัวเข่าถ้ามีรอยแหว่งของคิ้วหรือมีสิวขึ้นแถวๆนี้แสดงว่าคนนั้นจะมีอาการปวดน่องปวดเข่าปวดใช่ไหม เออ เนี่ยคนนี้ชัดเจนคนนี้ก็จะมีสิวขึ้นแล้วคนนี้มีปัญหาปีกมดลูกด้วยคนนี้ มีปัญหาปีกมดลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงคิ้วเส้นคิ้วตรงนี้มันจะเป็นเส้นที่เป็นเกี่ยวกับปีกมดลูกด้วยนะ ถ้ามีคลื่นมีจุดๆเป็นสิวๆปกติมันจะเรียบเนียนอย่างนี้ใช่ป่ะแต่คราวนี้คนที่มีปัญหาพวกนี้มันจะมีเหมือนว่าเป็นคลื่นลอยขึ้นมาเนี่ยผนังมันอะหนังหนังคิ้วมันจะลอยขึ้นมาแล้วจะเป็นผื่นเป็นจุดแดงๆขึ้น
แล้วรอยย่นนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
รอยย่นยังไม่เกี่ยวเดี๋ยวรอยย่นจะบอกอีกทีหนึ่ง
ของพี่มันเป็นแผลแบบ
อืม เป็นแผลปล่อยไหมล่ะ
ไม่ไม่มันเป็นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็กแล้วมันก็
อืม
สุดเป็นเกี่ยวไหม
แล้ว
เออเพราะว่ามัน
ถ้าเราไม่เป็นอุบัติเหตุถ้ามันขึ้นออกมาก็แสดงว่ามันมีมาตั้งแต่เกิด มันเป็นตำแหน่ง อืม นะ อ้าวมีตรงไหนจะถามเดี๋ยวผมไปฉี่แล้ว
ฮะ ได้กินกากาแฟไหมคะ ต้องให้คนนี้คน ก็ตอนนี้ของเป็นร้านไหนจ้ะเดี๋ยวมีข้างหลัง เฮ้ยต้องเลยนะ
언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.